ครับวันนี้ก็มาเสียบยอด อะโวคาโดอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่หนึบมากนะครับ เหนียวมันหนึบนะครับ เป็นอะโวคาโดพรีเมียมของไทยนะครับ นั่นก็คือพันธุ์บรูนี่นะครับ อันนี้ก็เสียบยอดแบบผ่าลิ่มนะครับ ก็ใช้พาราฟิล์มนะครับ พันนะครับ เรา เลือกยอดพันธุ์ไม่อ่อนไม่แก่จนเกินไปนะครับ กับบรูนี่นะครับ ชุดนี้คิดว่าจะขายราวเดือน กุมภามีนาคมนะครับเป็นต้นไปนะครับ วันนี้ก็วันที่แปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ก็เริ่มเสียบยอดนะครับ นี่ต้นโตนะครับแข็งแรงนะครับ ก็แผลเขาก็ยังอ่อนๆอยู่นะครับก็ประสานเนื้อดีนะครับ เราผ่าลงไปนะครับ พอประมาณนะครับประมาณสัก ครึ่งนิ้วนะครับหรือหนึ่งนิ้วนะครับแล้วก็เลือก ยอดนะครับที่พอดีครับ กับลำต้นต้นโตนะครับแล้วก็ เฉือนนะครับให้เป็นลิ่มนะครับ ก็ต้องสะอาดนะครับมีแอลกอฮอล์นะครับเช็ดนะครับ อุปกรณ์นะครับ แล้วก็ ทิ่มลงไปตรง ที่เราผ่าพอดีนะครับ ก็ใช้พาราฟิล์มนะครับพันนะครับ พาราฟิล์มนี้ก็ จะรัดนะครับไม่แน่นจนเกินไปนะยืดหยุ่นนะครับ ใช้สะดวกนะครับแผลแห้งเร็วติดเร็วนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ขยายพันธุ์พืชด้วยตัวเองมือสมัครเล่นหรือมืออาชีพได้นะครับพาราฟิล์มนะครับ ลองใช้ดูนะครับ มีประสิทธิภาพสูงนะครับพาราฟิล์มนะครับในการขยายพันธุ์พืชนะครับ วันนี้ก็เป็นพันธุ์บรูนี่นะครับบรูนี่ลูกเขียวนะครับลูก สีเขียวนะครับลูกใหญ่นะครับเนื้อเยอะนะครับ เป็นพันธุ์ผสมระหว่างบูธเจกับปีเตอร์สันนะครับ หลายคนก็อาจจะไม่ทราบเนื่องจากว่าราคาค่อนข้างสูงนะครับ บางสวนก็ต้นตลาดก็ขายโลละสามร้อยนะครับ หรือในห้างกิโลเกือบห้าร้อยนะครับก็ถ้าที่สนใจก็ ลองหาข้อมูลดูนะครับใน ในเพจนะครับ ที่สวนก็ขายต้นละห้าร้อยบาทนะครับ ต้นที่สมบูรณ์นะครับลูกค้าไปปลูกก็จะแทงยอดดีนะครับ ต้นไหนที่ส่งให้ลูกค้าแล้วมีปัญหานะครับระหว่างส่งก็ข้อเคลมให้นะครับระหว่าง ส่งถึงมือลูกค้านะครับ ก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับในการปลูกนะครับ จนได้ผลผลิตนะครับ บางท่านว่าอาจารย์สวนอยู่ที่ไหนผมก็อยู่ที่บ้านหนองเดินนะครับ อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ บางท่านก็ปลูกต้นเพาะเม็ดนะครับ ไม่ออกดอกสักทีนะครับต้นใหญ่แล้วก็ไม่ติดผลก็ทักมาปรึกษานะครับก็ลองใช้แปดยี่สี่ยี่สี่ดูนะครับ หว่านรอบทรงพุ่มแล้วก็รดน้ำให้ให้ละลายนะครับ ทางใบก็ฉีดเสริมด้วยสลายอะมิโนนะครับ ศูนย์ ห้า สอง สาม สี่นะครับทำให้ใบเก่ แล้วก็สี่ ยี่สี่ ยี่หกหรือสี่ ยี่สี่ ยี่สี่นะครับ สะสมอาหารเพื่อเกิดตาดอกนะครับ เสร็จแล้วก็เราก็ฉีดแคลเซียมโบรอนนะครับ เพื่อให้การผสมเกสรนะครับของดอกแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วเกสรจับดีนะครับ ดูก็จะติดผลง่ายนะครับ ก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับก็ทักมาได้เลยนะครับศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้านะครับ วันนี้ก็มืดค่ำแล้วก็ยังทำงานอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ทำงานนะครับก็มีงานประจำนะครับ โอเคนะครับก็ยินดีให้ดีให้คำแนะนำนะครับทักมาได้เลยครับสวัสดีครับ